หัวข้อคู่ธาตุ ดาวคู่ธาตุนี้นะครับเริ่มจากมีคำกรก่อนนะครับเป็นกรดาวคู่ธาตุ อาทิตย์เสาร์คู่นี้เตโช ปัทวีครูจันโทแนะไว้ อสุรินภุมโมคือธาตุลมแฮ พุธศุกร์สองนี้ไซธาตุน้ำแถลงเอ่ย คำศัพท์ที่น่าสนใจนะครับในกลอนบทนี้นะครับ บรรทัดแรกนะครับ อาทิตย์เสาร์คู่นี้เตโชคำว่าเตโชก็คือธาตุไฟนะครับบรรทัดที่2นี่ก็คือปัทวีครูจันโทแนะไว้ ปัทวีก็แปลว่าธาตุดินนะครับครูก็คือดาวพฤหัสนะครับเลข5จันโทก็คือดาวจันทร์นะครับ บรรทัดที่3นะครับอสุรินภุมโม คือธาตุลมแฮ อสุรินก็คือดาวราหูนะครับภุมโมก็คือ เลข3ดาวอังคารนะครับ บรรทัดที่4พุธศุกร์สองนี้ไซธาตุน้ำแถลงเอ่ย อันนี้นี่ชัดเจนนะครับดาวพุธก็ เลข4ดาวศุกร์ก็เลข6นะครับ ต่อไปนะครับคู่ธาตุนะครับก็ จะเป็นคู่ธาตุไฟธาตุไฟก็คือดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์ดาวอาทิตย์ก็แทนด้วยเลข1นะครับดาวเสาร์ก็เป็นธาตุไฟเหมือนกันก็เป็นเลข7นะครับเป็นคู่17นั่นเอง17จะเป็นคู่ธาตุไฟนะครับเลข1เป็นธาตุแบบไฟเปลวไฟอาทิตย์ไฟแสงสว่างนะครับไฟที่มีความร้อนแรงเปลวไฟขึ้นมาเลยนะครับเลข7นี่คือเหมือนไฟถ่านไฟสุมขอนไฟแบบ เหมือนแบบ ไฟถ่านสมัยนี้ก็ไฟถ่านแบตเตอรี่นะครับ อันนี้จะเป็นคู่ธาตุไฟเป็นความมั่นคงในเรื่องคู่ธาตุนะครับเป็นมีพละกำลังหรือมีความมั่นคงในความเป็นธาตุไฟความร้อนนะครับ คู่ที่2นี้นะครับเป็นคู่25เป็นคู่ธาตุดิน ธาตุดินก็จะเป็น ธาตุดินก็คือดาวจันทร์กับดาวพฤหัสนั่นเอง เลข2ดาวจันทร์เนี่ยจะเป็นธาตุดินต้นธาตุเป็นดินร่วนดินโอโดนสมบูรณ์ดาว5ดาวพฤหัสเป็นดินแข็งดินปลายธาตุนะครับ ก็จะเป็นคู่ธาตุดินจะเป็นคู่ธาตุดินด้วยแต่เสริมตรงนี้นิดนึงก็คือเขาเป็นคู่ศัตรูกันด้วยจะเป็นคู่ศัตรูว่าแบบดาวจันทร์เป็นลูกผู้หญิง แล้วก็ดาวพฤหัสเป็นพ่อที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็จะมีความขัดแย้งกันบ้างนะครับ ก็แต่เป็นขัดแย้งที่ เล็กน้อยที่สุดในบรรดาคู่ศัตรูแต่ตรงนี้เป็นเรียกว่าเป็นคู่ธาตุดินนะครับ คู่ที่3จะเป็น38จะเป็นคู่ธาตุลม เลข3เป็นดาวอังคารเลข8เป็นดาวราหูนะครับเลข3เนี่ยก็เป็นธาตุลมลมลักษณะเป็นลมพายุเป็นลมต้นธาตุเลข8นี่เป็นลมเย็นลมเอื่อยๆเป็นลมปลายธาตุนะครับ แล้วก็เป็นลมที่แบบ ทิศทางไม่ชัดเจนนะครับ เลขต่อไปนะครับ คู่ธาตุน้ำก็คือดาวพุธกับดาวศุกร์เป็นเลข 4 กับเลข 6 เป็นคู่ธาตุน้ำ ก็ เลข 4 ก็จะเป็นน้ำลักษณะน้ำจะเป็นน้ำทะเลนะครับ เลข 6 เหมือนน้ำฝนน้ำหยดน้ำนะครับ ก็เป็นคู่ธาตุน้ำ ก็สรุปได้ว่า คู่ธาตุไฟคือ อาทิตย์กับเสาร์เลข 17 คู่ธาตุดินคือ จันทร์กับพฤหัสเลข 25 คู่ธาตุลมคืออังคารกับราหู เลข 38 แล้วคู่สุดท้ายคือคู่ธาตุน้ำดาวพุธกับดาวศุกร์คือ 46 นะครับ ข้อดีของความเป็นคู่ธาตุคือมีความเป็นความมั่นคงนะครับ จบเรื่องคู่ธาตุครับ